Yamaha TMax นะครับถือว่าเป็น Big Scooter ที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานครับ และก็ล่าสุดทาง Yamaha นะครับในประเทศมาเลเซีย ก็ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเอง Yamaha TMax Tech Max เวอร์ชัน2024 นะครับ จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่ไม่แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้า โดยยังคงความสปอร์ตที่มีความเหลี่ยมคมในการเดินเส้นสายที่ชัดเจนครับ มาพร้อมกับขุมกำลัง 2 ลูกสูบขนาด 562 ซีซีนะครับ ให้แรงม้าสูงสุด 47 ตัว และแรงบิดสูงสุด 55.7 นิวตันเมตร ซึ่งมันเป็น character ของสปอร์ตสกูตเตอร์แบบชัดเจนเลยทีเดียว ตัวรถมาพร้อมกับฟีเจอร์ขั้นสูงนะครับ รวมถึงระบบ D-Mode ที่ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ของ Yamaha ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถปรับแต่งการตอบสนองของคันเร่งได้ตามความต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อสมรรถนะที่เร้าใจ หรือว่าการขับขี่แบบสบายๆนะครับ ช่วยประหยัดเชื้อเพลิง นอกจากนี้นะครับ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่าง traction control หรือว่า ABS นั้นนะครับ ยังคงมีมาให้แบบจัดเต็มเหมือนเดิม ฟีเจอร์บนตัวรถอื่นๆนะครับ จะมีระบบไฟ LED นะครับ หน้าจอแสดงผล TFT ที่ล้ำสมัย ให้ข้อมูลสำคัญแก่ผู้ขับขี่ที่อ่าน และก็สามารถทำความเข้าใจได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายนั่นเอง ตัวรถรุ่นนี้นะครับจะมีให้เลือก 2 สีด้วยกันประกอบไปด้วยสี Dark Magma และก็ Tech Black นะครับ โดยราคาในมาเลเซียจะอยู่ที่ประมาณ 558,000 บาท